เอ๊ะยังไงนะซีซั่น3
นะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์สัปดาห์นี้เพื่อนตัวน้อยของเราจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
AI ฉลาดมากเลยครับนะเอ๊ะ ช่วยเราทำงานได้หลายอย่างเลย ถ้าผมอยากเป็นผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์เท่ๆแบบนี้ ต้องทำไงครับ
วิศวกรปัญญาประดิษฐ์เป็นผู้ที่มีความรู้ในการนำปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาประยุกต์เพื่อพัฒนาธุรกิจและผลิตภัณฑ์ มีหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมหรือชุดคำสั่งด้วยเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ AI สามารถเรียนรู้ พัฒนา และตัดสินใจในเรื่องที่ซับซ้อนได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ทั้งยังเป็นผู้ที่นำข้อมูลใหม่มาพัฒนา AI ให้สอดคล้องกับความต้องการที่หลากหลายของผู้ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งจากการคาดการณ์ในอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ บริษัททั่วโลกกว่า 70%มีแนวโน้มที่จะใช้ AI ในการประกอบธุรกิจมากขึ้นครับ
อยากเป็นวิศวกรปัญญาประดิษฐ์ต้องทำอย่างไรครับ
อ๋อ ศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ หรือสาขาวิศวกรรม ปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการข้อมูล ปัจจุบันประเทศไทยได้นำเทคโนโลยี AI มาใช้กับอุตสาหกรรมมากมายเลยนะครับ เช่น บริการทางการแพทย์ ยานยนต์ การเงิน การสื่อสารและบันเทิง ค้าปลีก พลังงาน และการผลิต โดยนำมาประยุกต์ใช้ในบริบทที่หลากหลาย ช่วยลดต้นทุน เพิ่มศักยภาพด้านผลผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
AI นี่สุดยอดไปเลยครับนะเอ๊ะ ติดตามเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรงและ TikTok NSMThailand เวลา 2 ทุ่มตรง